ทายสิอะไรเอ่ย จะเป็นอะไรไปได้นอกจากตัวช่วยของเพื่อนๆ ใครที่ซื้อโต๊ะอาหารมาใหม่ โต๊ะเขียนหนังสือมาใหม่ โต๊ะทำงานมาใหม่แล้วกลัวว่าพื้นผิวของโต๊ะจะพัง เรามีตัวช่วยมาให้แล้วจ้า ใช้ไปนานเท่าไหร่ โต๊ะเราก็ยังคงสวยเหมือนเดิม กันน้ำกันรอยขีดข่วน กันสิ่งสกปรกต่างๆ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน สีเฟอร์นิเจอร์ของเราก็ยังคงสดใส เป็นลายยังไงก็ลายอย่างนั้น ใครสนใจก็กดสั่งในตะกร้าได้เลย เราเอามาลงไว้ให้แล้ว น้องไม่ใช่กระจกนะคะ แต่ใสเหมือนกระจกเลย น้องเป็นแผ่นยางพลาสติกใสๆ ไม่หนาไม่บางกำลังพอดี ต้นเหตุมันมาจากว่าเราทำกาวหกใส่โต๊ะแล้วเช็ดไม่ออก ก็เลยต้องหาตัวช่วยมาปูบนน้องสักหน่อยก่อนที่ความงามของน้องจะหมดไป เพราะว่าทำนู่นทำนี่หกใส่อยู่เรื่อย ราคาน้องนิดเดียวเองรีบสั่งไปใช้ก่อนที่โต๊ะสวยๆของเราจะหายไปนะคะ